รถเข้าใหม่น่าใช้งานวันนี้บูจัดมาให้กับเจ้าตัว Honda City หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Sedan ปี สองพันยี่สิบ ครับ เลขไมล์เนี่ยวิ่งไปน้อยมากๆกับราคาตั้งขาย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อน แปดพัน บาทครับ รายได้อยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท สามารถจัดกู้เต็มฟรีดาวน์ไปได้เลย เดี๋ยวเราไปชมเส้นสายรายละเอียดตัวรถกันดีกว่าครับ ว่าจะน่าใช้งานจริงไหม ไปชมกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ของบริษัทเพชรยนต์ทุกคนเลยนะครับ วันนี้พบกับบูครับที่ปรึกษาการขายของบริษัทเพชรยนต์นั่นเอง วันนี้เราอยู่ฝั่งสำนักงานใหญ่ครับ หรือว่าฝั่งสุวินทวงศ์ สี่สิบหก หนองจอกนะครับ กรุงเทพของเราบอกเลยว่าเปิดใหม่ เปิดใหม่นะอลังการใหญ่โตกว่าเดิมแน่นอนนะจ๊ะ แล้ววันนี้บูจัดมาให้ครับกับรถเข้าใหม่เป็นตัว Honda City หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Sedan คันนี้นะครับ ชุดแต่งให้มาแบบรอบคันเลย ราคาเนี่ยแค่เพียง สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่เพียง แปดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นครับคุณพี่ เดี๋ยวเราไปชมเส้นสายรายละเอียดตัวรถดีกว่าครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปกันเลยครับ สำหรับทางด้านหน้านะครับได้เป็นไฟ Full แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ Daytime หรือว่าไฟ Light Guiding ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นได้เลยว่าโคมไฟหน้าเนี่ยไม่มีการแตกร้าวแล้วตัวโคมไฟใหญ่ๆโตๆแบบนี้เลยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้ครบแล้วเหมือนกันนะครับสัญลักษณ์ อาร์ เอส หรือว่าสัญลักษณ์ตัวท็อปของเขานะคะ ติดมาให้เด่นสง่าแบบนี้เลยนะจ๊ะคุณพี่และเห็นได้เลยว่าเหลี่ยมสันตัวรถนะครับไม่มีรอยบุบลักยิ้มแน่นอนนะครับรอยขีดข่วนที่ใครๆเขาว่าสีดำเนี่ยดูแลรักษายากนะครับคันนี้ไม่มีให้เห็นเลย เรามาดูกันต่อสำหรับเจ้าตัวฝากระโปรงคันนี้กันบ้างนะจ๊ะ และสำหรับฝากระโปรงพี่จะเห็นได้เลยว่าตัวทางด้านบนนะครับเหลี่ยมสันของเขาชัดเจนแบบนี้เรารับประกันได้เลยครับว่าตัวฝากระโปรงไม่มีการอาถอดนะคะหรือว่าไปทำสีหรือพ่นสีทับแน่นอนนะครับมากันต่อสำหรับตัวยางนะคะคุณพี่ตัวยางและลายล้อแม็กนะคะมาเป็นยางของมิชลินเรียบร้อยแล้วนะครับลายล้อแม็กบอกเลยว่าใหม่มากๆเลยนะคะได้เป็นตัวปียี่สิบสี่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะคุณพี่จ๋าสวยงามเงางามแบบนี้เลยหน้าดำเมี่ยมเลยนะครับสำหรับลายล้อแม็กนะคะเป็นสีทูโทนบัตรหน้าเงาด้วยและพี่เห็นได้เลยนะคะว่าสำหรับตัวแม็กเนี่ย ไม่มีร่องรอยของการปีนฟุตบาทหรือว่ารอยแม็กที่เกิดการบิ่นแน่นอนนะจ๊ะมากันต่อสำหรับทางด้านในกันบ้างดีกว่าครับคุณพี่และสำหรับทางด้านในนะคะตัวโช้คต่างๆพี่เห็นได้เลยนะคะว่าอันเนี้ยเป็นจุด mark แต้มเดิมจากโรงงานนะครับเราไม่ได้ทำการนำสีมาแต้มทับนะคะคุณพี่แล้วก็โครงสร้างทางตัวรถนะจ๊ะเห็นได้เลยว่าไม่มีสนิมเกาะแน่นอนนะครับซุ้มล้อทางด้านหน้านะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือทางด้านหลัง นะเห็นได้เลยว่าสำหรับกิ๊บเกิบต่างๆของเขาหรือว่าจะเป็นตัวน็อตต่างๆก็ดีนะคะคุณพี่ไม่มีการถูกขยับเขยื้อนแน่นอนนะจ๊ะใหม่ๆคมๆแล้วก็ดำเงาแบบนี้แน่นอนนะคะโครงสร้างจากโรงงานมายังไง เราขายแบบนั้นแน่นอนนะครับกระจกด้านข้างนะคะบอกเลยว่ามาแบบใหญ่ๆมากๆเลยนะครับใหญ่กว่าหลายๆคันเลยนะคะพี่จากที่สังเกตเลยนะคะตัวนี้มาเป็นแบบพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับคิ้วกันสาดติดมาให้ถึงสี่บานเลยนะคะคุณพี่จ๋า อ่ะและสำหรับเบ้ามือคันนี้นะครับเป็นเบ้ามือแบบ smart keyless เรียบร้อยแล้วมีแถมมาให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้บอกเลยว่าปลดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาสบายมือสบายใจมากๆเลยก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในนะคะคุณพี่เราดูสำหรับเจ้าตัวกระจกคันนี้ก่อนเลยดีกว่า สำหรับกระจกคันนี้คุณพี่เห็นได้เลยว่าโลโก้ของ Honda ชัดเจนมากๆและรับประกันได้เลยนะครับว่ากระจกเนี่ยไม่มีการแตกร้าวหรือว่าถอดเปลี่ยนมาก่อนหน้านี้แน่นอนนะครับไปดูกันต่อสำหรับทางด้านในแล้วบอกเลยว่าโครงสร้างทางด้านในนะคะเดี๋ยวบูให้ดูทั้งหมดสี่จุดเลยนะจ๊ะคุณพี่ ทางด้านในเริ่มจากจุดแรกเลยนะคะฝั่งผู้โดยสารทางด้านหน้านั่นเองพี่เห็นได้เลยนะคะว่าหัวน็อตนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านนอกด้านในก็ตามนะคะแล้วก็ตัวสีนะเรียบเนียนแบบนี้เลยตัวยึดนะครับจุด mark ของเขาเนี่ยมีมาด้วยนะคะตัวยางไม่มีฉีกขาดโครงสร้างทางด้านล่างสวยงามแบบนี้เลยนะคะบอกเลยว่าเหมือนแทบไม่ได้ใช้งานเลยนะคะคุณพี่ติดมาพร้อมกับเจ้าตัว scuff plate ของ Honda City โลโก้ชัดเจนแบบนี้เลยทางด้านหลังกันบ้างครับเสา B ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นทางด้านนอกหรือทางด้านในนะจ๊ะคุณพี่จ๋าสีของเขาด้วยนะคะแห้งกริบทุกจุดแน่นอนเพราะว่าเราไม่มีนำสีเนี่ยมาพ่นทับหรือทาทับนะจ๊ะตัวยางนะครับคุณพี่ไม่มีฉีกขาดแล้วก็ตัวยึดเนี่ยเป็นสีชุบแท้เดิมจากโรงงานเลยนะครับมากันต่อสำหรับสติกเกอร์บอกโมเดลของตัวรถนะคะ มีติดมาให้แล้วจากโรงงานสำหรับคันนี้ของเราและพี่เห็นได้เลยนะคะว่าละอองสีต่างๆเนี่ยไม่มีติดมาแน่นอนแล้วดูได้เลยว่าของแท้ยังไงนะครับคุณพี่โลโก้ Honda ชัดเจนแบบนี้รับประกันได้เลยครับว่าไม่มีการอาถอดหรือเปลี่ยนใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็รับประกันอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีการพ่นสีหรือทาสีทับแน่นอนนะครับดูจากตัวนี้ได้เลยเราไปกันต่อสำหรับทางด้านหลังกันบ้างดีกว่าผู้โดยสารทางด้านหลังของเรานั่นเองนะคะคุณพี่จ๋าเริ่มกันที่ตัวโครงสร้างรถเลยนะคะบูบอกแล้วว่าบูจะให้พี่ๆดูทั้งหมดสี่จุดแน่นอนนะครับเรามาเริ่มกันที่ตรงนี้เราไล่จากทางด้านบนลงด้านล่างให้คุณพี่เห็นกันแบบทุกจุดแน่นอนและสำหรับตัวน็อตนะจ๊ะคุณพี่เห็นได้เลยว่า สำหรับตัวน็อตเนี่ยไม่มีสนิมสนมเกาะแน่นอนนะครับตัวนี้สีเดิมจากโรงงานเช่นเดียวกัน scuff plate ทางด้านล่างเช่นเดียวกันครับคุณพี่แต่งเติมมาให้แล้วเพิ่มความหล่อและความสปอร์ตไปด้วยในตัวนะคะคุณพี่จ๋าอ่ะก่อนที่เราจะไปทางด้านหลังนะครับเราดูเลยสำหรับคันนี้นะฮะมองได้เลยว่ารอบคันสีสม่ำเสมอมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านหน้า หรือทางด้านหลังไม่มีสีด่างพร้อยใดๆทั้งสิ้นมากันต่อสำหรับด้านหลังบอกเลยว่าดีไซน์สวยไม่แพ้กับทางด้านหน้าแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหรือสปอยเลอร์ของเขาคันนี้ติดมาให้เต็มแล้วครับไม่ต้องไปแต่งเติมไม่ต้องไปเพิ่มเติมอะไรแล้วเพราะว่าคันนี้จัดเต็มความหล่อมาให้ด้วยยังไม่พอครับระบบ ความปลอดภัยนะครับมีมาครบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวกล้องมองหลังก็ดีกล้องบันทึกหน้าหลังก็ดีนะครับหรือว่าเซ็นเซอร์เนี่ยมีมาให้ถึงสองจุดเลยนะจ๊ะคุณพี่สัญลักษณ์ของเจ้าตัว City หรือว่าโลโก้ของเขานะครับ อาร์ เอส ต่างๆนะตัวหนังสือยังมีให้ครบหมดทุกจุดแน่นอนเรามากันต่อสำหรับทางด้านขวากันบ้างครับคุณพี่จ๋าเห็นได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านซ้ายหรือทางด้านขวาเนี่ยสีสวยเงาฉ่ำแบบนี้เลยนะครับและสีสม่ำเสมอด้วยเรารับประกันครับว่าของเราเนี่ยไม่มีการกลับสีกอไม้ชนหนักน้ำท่วมมาแน่นอนก่อนที่จะไปทางด้านในนะครับกระจกทางด้านหลังนะคะมีตัวไล่ฝ้ามาให้แล้วนะครับเสาอากาศเป็นตัวครีบฉลาม shark fin ด้วยอีกต่างหากนะครับคุณพี่จ๋ามากันต่อสำหรับทางด้านใน ก่อนที่จะเข้าไปตัวเบาะเดี๋ยวน้องพาดูตัวหัวเหลี่ยมน็อตก่อนเลยนะครับสำหรับหัวเหลี่ยมน็อตสวยงามเช่นเดียวกันน้องบอกแล้วว่าน้องเนี่ยจะพาให้ดูทั้งหมดสี่จุดนะคะเพื่อความสบายใจของพี่ๆแน่นอนนะครับใครที่สนใจบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่มีผิดหวังนะจ๊ะมากันต่อเลยนะครับจุดไฮไลท์สำคัญของเขานั่นเองนะครับหรือว่าเป็นเจ้าตัวเบาะกำมะหยี่ตัดมาเป็นตัด <coughs> ขอโทษครับตัดมาเป็นตัวหนังด้วยนะครับตัวระบายความร้อนเนี่ยได้เป็นเบาะกำมะหยี่ดูแลรักษาง่ายบอกเลยนะครับว่านั่งลงไปเนี่ยนุ่มสบายมากๆเลยนะครับที่วางแขนต่างๆนะครับรอยถลอกต่างๆสีคราบสกปรกไม่มีให้เห็นและบอกเลยว่าสำหรับตัวเบาะนะครับไม่มียวบไม่ไม่มีย้วยแน่นอนนะครับตึงๆแบบนี้นั่งลงไปกระชับตัวได้ดี ออกแบบดีไซน์มาแบบนั่งนานๆนะครับไม่มีปวดหลังหรือเมื่อยตัวแน่นอนนะครับคุณพี่จ๋า ไปสำหรับทางด้านหน้ากันต่อเลยดีกว่าแล้วบอกเลยว่าทางด้านหน้าเนี่ยดีไซน์ของเขาสวยมากๆเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าออปชั่นเนี่ยก็ให้มาแบบจัดเต็มมากๆเลยนะครับอ่ะเราดูกันต่อสำหรับหัวน็อตต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านนอกหรือทางด้านในนะครับหัวน็อตสวยคมแบบนี้เลยนะครับตัวนี้เป็นสีชุบแท้เดิมจากโรงงานเช่นเดียวกันครับเรารับประกันว่ารถของเราเนี่ยเป็นรถเกรด เอ คัดสรรมาให้พี่ๆเป็นอย่างดีแน่นอนนะครับอ่ะโครงสร้างทางประตูครับคุณพี่จ๋าแต่มาเป็นตัวหนังเดินด้ายเป็นสีแดงแบบนี้เพิ่มความสปอร์ตมากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็สำหรับทางด้านนี้นะครับได้เป็นตัวออโต้สำหรับกระจกทางด้านข้างแล้วหนึ่งบานที่เหลือจะเป็นตัวไฟฟ้านะครับปุ่ม central lock ต่างๆมีมาให้ครบหมดแล้วนะครับไปดู signature หรือว่าไฮไลท์ของคันนี้กันบ้างดีกว่า สำหรับทางด้านในพี่ๆหลายท่านอาจจะอยากดูแล้วนะจ๊ะและสำหรับทางด้านนี้บอกเลยครับว่าสวยงามมากๆเลยมาพร้อมกับพวงมาลัย full multifunction ความสปอร์ตความลงตัวของเขาทางด้านพวงมาลัยนะคะเดินมาเป็น ด้ายแดงเรียบร้อยแล้ว แล้วพี่เห็นได้เลยสำหรับพวงมาลัยเนี่ยไม่มีลอกล่อนนะครับ ปุ่ม Engine Start ครับมีมาให้แล้วด้วยสำหรับคันนี้สตาร์ทแบบ ง่ายๆ สบายๆเลยนะจ๊ะ เราไปดูกันต่อสำหรับ ทางด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ หน้าจอบอกเลยว่าใหญ่โตมากๆ และสำหรับระบบไฟน่ะ ใช้งานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับคุณพี่จ๋า อันนี้คือน้องสตาร์ทรถแล้วนะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์ถือว่าเงียบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ความสปอร์ตไม่ได้มีแค่นั้นนะครับ คอนโซลทางด้านหน้าไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวหน้าจอหรืออะไรก็ตามแต่นะคะ เป็นสีแดงความสปอร์ตของเขาอ่าเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวสีแดงของเรานะคะ สื่อได้ถึงหลายๆอย่างเลยนะจ๊ะสำหรับหน้าตัวหน้าจอนะคะ ระบบทัชสกรีนต่างๆนะครับ ใช้งานได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มแน่นอนนะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธไร้สายได้ด้วยนะคะ ยู เอส บี iPod ต่างๆนะคะคุณพี่จ๋า อันนี้เป็นหน้าจอของเดิมจากโรงงาน Honda นะคะ และสำหรับตัวแอร์เป็นตัวแอร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าระบบไฟต่างๆนะคะ ให้มาแบบชัดเจนแบบนี้ไม่มีตัวไหนที่ไฟเข้าไม่ถึงนะจ๊ะคุณพี่จ๋าอ่าเสียบสายชาร์จทางด้านหน้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ตัวนี้มีมาให้ถึง สอง จุดเลย ทางด้านหน้าสามารถวางแก้วได้ถึง สอง จุดเลยนะครับสำหรับหัวเกียร์ต่างๆนะครับ มาพร้อมกับโหมด Eco นะครับ แล้วก็ตัวปิดเปิดอัตโนมัตินะครับ สามารถกดปิดกดเปิดได้เลยเพื่อลดอัตราการสิ้นเปลืองของเชื้อเพลิงนั่นเองนะคะ หัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนเช่นเดียวกันครับคุณพี่ใหม่กริบทุกจุดแบบนี้แน่นอนนะจ๊ะคุณพี่จ๋า อันนี้น้องไล่มาให้ดูแบบ โหช้าๆเบาๆบางๆบางๆเลยนะคะคุณพี่แล้วก็ทางด้านข้างนะคะใส่โทรศัพท์ได้ถึงสองจุดเลยนะจ๊ะ พวงมาลัยนะคะอ่าออปชั่นให้มาแบบแน่นๆจัดเต็มแบบนี้ และสามารถสั่งการผ่านเสียงได้แล้วนะคะ บอกเลยว่าอัจฉริยะแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะน้องบอกแล้วว่ามีเจ้าตัวกล้องบันทึกหน้าหลังนะคะหรือว่ากล้องมองหลังให้ด้วย คันนี้ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่ไม่ต้องติดเพิ่มหรือว่าอ่าต่อเติมเพิ่มใดๆเลยนะจ๊ะคุณพี่จ๋าบอกเลยว่าคันนี้โหสตาร์ทรถแล้วแบบ แอร์เย็นฉ่ำมากๆ แล้วก็ตัวรถเนี่ยถือว่าแบบนิ่งและเงียบมากๆเลยนะคะคุณพี่จ๋าอ่ะมาย้ำสเปคกันอีกรอบดีกว่าสำหรับเจ้าตัว Honda City คันนี้บอกเลยว่าต้องมีพี่หลายๆคนนะครับถูกใจแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ที่บูยกมาให้ดูนั่นเองนะครับคันนี้เป็นเจ้าตัว Honda City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Sedan นะครับราคาเปิดตัวอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณพี่ ผ่อนต่อเดือนเนี่ยแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นเองนะคะบอกเลยว่าได้รถแบบออปชั่นแบบนี้ความเท่ความสปอร์ตความลงตัวแบบนี้ไปใช้งานถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับคุณพี่คนไหนนะครับสนใจนะสามารถติดต่อหาบูได้เลยนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการโทรหานะครับหรือว่าแอดบ้านเขียวได้เลยนะครับเดี๋ยวบูทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ทางด้านบน บอกเลยครับว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนนะจ๊ะหรือว่าใครที่อยากเข้ามาชมรถนะครับสามารถเข้ามาชมได้แล้วนะคะที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะครับติดต่อหาบูได้เลยบูยินดีให้บริการพี่ๆทุกคนแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับใครที่สนใจนะคะและอยากรู้ว่าคลิปหน้าบูจะเอาตัวไหนมาแนะนำนะครับยังไงฝากรบกวนพี่ๆนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้บูขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ